สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet กันนะฮะสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมาแจกนะครับสำหรับใครที่ดูผมบ่อยๆหรือดูช่องผมบ่อยๆนะครับก็จะมีกิจกรรมแจกอั่งเปาฟรีนะครับเงื่อนไขการรับนะทุกคนก็จะเป็นแบบใหม่นะครับสำหรับใครที่ดูผมบ่อยๆนะครับดูทำตามคลิปนี้ได้เลยเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะหาเกมกันก่อนนะซึ่งตอนนี้เรามีเงินไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่สามารถสร้างอั่งเปาได้นะครับไม่พอนั่นเองกิจกรรมนี้ผมอาจจะแจกน้อยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพยายามแจกละกันนะครับสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการหาเกมที่เราจะถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet แล้วก็มาแจกอั่งเปาของเพื่อนๆกันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Bingo Spin นะครับหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองนะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่เท่าไหร่ 2,925 บาทนะซึ่งตัวนี้ไม่รู้ว่าจะถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก่อนอื่นเราต้องหาเหรียญกันก่อนนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 900,000 กว่าๆนะ 900,000 เหรียญนะเดี๋ยวเลยทำการหมุนสปินละกันนะครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้เช่นกันก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำการหมุนสปินกันก่อนนะสำหรับวิธีการเล่นนะครับเพื่อนๆนะต้องทำการหมุนสปินนะครับให้ได้เงินนะครับนี่ที่เป็นตัวรูปหมึกด้านล่างนะครับถ้าครบช่องเมื่อไหร่ดีนี่หมึกเรามาแล้วมื้อนี้หมึกเรามาแล้วนะถ้าครบช่องเมื่อไหร่นะครับหรือ ครบตามขีดของเขานะครับเราจะได้รับทั้งธนบัตรนะครับหรือเหรียญนั่นเองนะครับได้ทั้งสองเลยแหละนะครับเราก็ค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆตัวนี้อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะเพื่อนๆก็พิจารณาดูแล้วกันว่าเกมไหนเหมาะกับเพื่อนๆเกมไหนไม่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับเกมไหนเล่นนานก็ลองพิจารณาดูแล้วกันตัวนี้จะไม่มีการเติมนะครับจะ เป็นการเล่นตามปกตินะครับเป็นการล็อกอินนะครับตัวนี้ต้องทำการเช็คอินนะครับถึงจะสามารถรับเหรียญนะสำหรับใครที่เหรียญหมดก็รอติดตามพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการล็อกอินนะครับหรือเช็คอินนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ ก็จะมีการเชิญเพื่อนอยู่นะครับสังเกตท่านซ้ายมือนะครับคำว่าเชิญเพื่อนสามารถเชิญเพื่อน ทำได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกรอกรหัสของผมนะครับ 0559 นะครับลองไปใส่ดูได้นี่กรอกรหัสเชิญชวนนะครับตัวนี้ก็ลองไปกรอกดูได้นะสำหรับใครที่อยากกรอกของผมก็จะได้รับเงินเพิ่มอยู่ที่500 บาทนั่นเองนะมาดูกันนะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกค้าออกเดี๋ยวเราจะมาลองถอนกันดีกว่า EP นี้นะครับเป็นการทดสอบนะทุกคนเผื่อใครที่ ยังไม่คุ้นกับระบบใหม่ที่ผมได้ทำการอัปเดตกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่อยากรับนะซึ่งตัวนี้นะครับผมอาจจะแจกไม่เยอะนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำการถอนออกมาก่อนนะสำหรับใครที่ทำการถอนสำหรับเกม สปินบิงโกนะครับเพื่อนๆต้องทำการ เล่นให้ครบ10 บาทนะครับหรือขั้นต่ำในการถอนจะถอนอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนั่นเองนะครับทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่1 บาทนะครับจำนวนที่ผมถอนได้นะครับจะถอนได้อยู่ที่43 บาทนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกออกทั้งหมดนะครับให้เพื่อนๆกรอกเบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-7 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ True Money Wallet กันดีกว่านะครับตัวนี้ผมจะเอาเงินของผมก่อนนะน่าจะถอนล่าช้านะ น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-7 วันนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะนานนะกว่าเราจะสร้างอั่งเปาอะไรอีกนานพอสมควรอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาดูที่ True Money Wallet ของผมกันดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป True Money Wallet เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการรับนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการสร้างอั่งเปากันก่อนนะครับทำการกดส่งซองของขวัญนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างเท่าไหร่ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะแจกอยู่ที่60 บาทนะครับแล้วก็จำนวนซองนะครับจะแจกอยู่ที่40 คนเท่านั้นนะทุกคน40 ท่านเท่านั้นนะสำหรับใครที่พลาดก็คือพลาดเลยนะสำหรับใครที่ รับท่านนะครับก็เม้นหน่อยละกันเดี๋ยวปรับเปลี่ยนเป็น45 คนละกันนะครับทำการกดสร้างซองทำการกดยืนยันตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการรับกันดีกว่านะครับว่าจะยากหรือง่ายเป็นยังไงนะครับให้เพื่อนๆดูทำตามคลิปกันก่อนได้เลยนะมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการรับนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ LINE ได้เลยนะทุกคนซึ่งตัวนี้วิธีการรับนะครับเราจะใช้ LINE ในการรับถอนเข้า True Money Wallet ของเรานะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกทางด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปคนแล้วก็มีบวกตรงนี้นะครับเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็นค้นหานะครับนี่ค้นหาให้เพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ 674 J P X I T นะครับมีแค่นี้นะครับ .674 JPXIT นะครับมีแค่นี้นะครับใส่ตามนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกค้นหานะครับจะเจอคำว่า Moto Focus นะครับซึ่งเป็นช่องของผมเองนะครับที่จะมาแจกเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับทำการกดคลิกที่แชทนะครับนี่ก็จะมีแชทเด้งขึ้นมานะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราทำการกดสวัสดีกันก่อนนะนี่สวัสดีกันก่อนนะ โอเคนะก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีการตอบใดๆทั้งสิ้นก็จะมีรหัสนะครับถ้าเพื่อนๆใส่รหัสไม่ถูกนะก็จะไม่ขึ้นโค้ดนะซึ่งตัวนี้เราจะใช้โค้ดในการกรอกนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะทุกคนพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ P W Z M 147นะครับมีแค่นี้นะ P Q Z M 147นะครับใส่ตามนี้ไปก่อนนะทำการกดคลิกส่งนะครับนี่ทำการกดคลิกส่งไปก่อนนะครับก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมานะครับสวัสดีนะครับเป็นผู้ใช้งานนะครับกิจกรรมแจกอั่งเปาฟรี EP ที่50คลิกที่นี่นะตรงนี้นะก็ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกตกลงไปก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกแบบฟอร์มนะครับกิจกรรมรับ เงินฟรี Moto Focus นะครับให้เพื่อนกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะ ก็ตอนนี้นะครับผมได้เข้าร่วมเป็นที่เรียบร้อยนะครับกิจกรรมรับเงินฟรีทางช่อง Moto Focus นะให้เพื่อนๆนะครับ กดคลิกติดตามช่องได้เลยหรือยังไม่กดติดตามนะครับติ๊กตามนี้ได้เลยแล้วแต่เพื่อนๆนะตรงนี้ผมก็ไม่ได้บังคับอะไรนะผมก็กดติดตามไปแล้วนะทำการกดถัดไปนะครับกดคลิกถัดไปนะตรงนี้นะครับจงกรอกรหัสให้ถูกต้องนะครับนี้ก็จะมีรหัสอยู่นะขั้นตอนนี้ให้กรอกโค้ดนะครับในการรับเงินฟรีนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยนะ ใส่ตามนี้นะครับ Q P Z M Z X Z M นะZ M นะทุกคนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนใส่ตามนี้นะ936นะครับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใส่ผิดนะถ้าเพื่อนๆใส่ผิดแล้วกดส่งนะครับก็จะเขียนบอกว่าผิดครับแบบนี้นะให้เพื่อนๆใส่ตามผมได้เลยทำการกดคลิกส่งนะครับนี้กดส่งไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็จะเขียนบอกว่า กิจกรรมรับเงินฟรี Moto Focus นะครับทำการกดคลิกที่ลิงก์นะครับนี่กดคลิกที่ลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่เจอแบบนี้นะให้เพื่อนๆนะฮะทำการกดรับซองจาก ผู้ใช้งานได้ทุกคนหรือจากของผมนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกเบอร์เข้าไปได้เลยนะ หลังจากที่เพื่อนกรอกเสร็จสิ้นนะครับทำการกดยืนยันนะครับทำการกดคลิกตกลงก็จะเจอแบบนี้นะให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับทำการกดคลิกรับนี้มารอลุ้นนะครับว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ก็จะได้รับอยู่ที่2บาทแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ID ของเพื่อนๆขึ้นอยู่กับการสุ่มของเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีเพียง 45 ท่านแรกเท่านั้นนะครับใส่ตามนี้ได้เลยอาจจะมีเงื่อนไขยุ่งยากนะครับแต่จะพยายามแจกทุกวันนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ได้อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยและการสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ